Da-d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 a, circus, da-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 da, Afro circus, Afro circus, Afro,
I like to move it, move it. I like to move it, move it. I
สวัสดีครับผม Slack Night วันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Madagascar สาม ครับผม แก๊งเพนกวินกับลิงต้องการจะไปเสี่ยงโชคที่มอนติคาโล พวกเขาบอกกับอเล็กว่าเดี๋ยวจะกลับมารับภายหลัง จนกว่าตังจะหมด เมื่อพวกเขาขึ้นบิน เพนกวินกลับตะโกนมาบอกอเล็กว่า กลับมาให้โง่สิ พวกอเล็กนั้นจึงถูกทิ้งไว้ที่นี่ อเล็กฝันร้ายซ้ำๆเป็นประจำ และเขาหวังว่าสักวันพวกเพนกวินจะกลับมารับ มาร์ตี้ เมลแมน และกอเรีย สร้างเมืองนิวยอร์กแบบจำลอง เป็นของขวัญวันเกิดให้กับอเล็ก เมื่ออเล็กเป่าเทียน คิงจูเลียนก็โผล่ออกมาจากเค้ก กอเรียจึงโยนเค้กทิ้งไป และถามกับอเล็กว่า นายอธิษฐานอะไร อเล็กจึงบอกว่า ขอให้พวกเราได้กลับบ้าน จากนั้นอเล็กจึงตัดสินใจ ชวนเพื่อนๆไปตามหาเพนกวินที่มอนติคาโล แทนที่จะรออย่างไม่มีหวัง เราไปตามหาเพนกวิน และเอาเครื่องบินกลับบ้านกันดีกว่า พวกอเล็กเดินทางมาถึงมอนติคาโล พวกเขาวางแผนเพื่อเข้าไปฉกตัวเพนกวินมา ขั้นที่หนึ่ง เข้าไปฉกตัวเพนกวินมา เพื่อไปเอาเครื่องบิน ขั้นที่สอง ยำพวกเพนกวินให้เละ ที่ทิ้งพวกเราไว้ที่แอฟริกา ขั้นที่สาม ขอโทษขอโพยพวกเพนกวินที่โดนยำซะเละ และขั้นที่สี่ กลับคืนสู่มหานครนิวยอร์ก พวกเขามุดเข้าไปในช่องลมและมาอยู่บนเพดานของมอนติคาโล อเล็กพยายามมองหาลิงและเพนกวิน อเล็กมองหาจนเจอ อเล็กจึงตัดสินใจจะหย่อนตัวลงไปข้างล่าง ซึ่งในขณะนั้นเพนกวินและลิงก็กำลังจะวางเดิมพันครั้งใหญ่ มาร์ตี้ถามกับอเล็กว่าใครเป็นหัวหน้ากันแน่ ทำไมนายได้เป็นหัวหน้าและฉันไม่ได้เป็นหัวหน้า พวกเขายืนทะเลาะกัน พวกเพนกวินสามารถชนะการพนันครั้งนั้นไปได้ กอเรียกับเมลแมนก็เข้ามาร่วมวงกับอเล็กด้วย พวกเขาต่างบอกว่าตัวเองต้องการจะเป็นหัวหน้า พวกเขาตกลงมาข้างล่าง ตกลงมากลางวง ทำให้มนุษย์เนี่ยแตกตื่นกันหมด พวกเขาตกลงมาด้วยความตกใจ จึงลืมแผนการขั้นที่สองและสาม ในการกระทืบเพนกวิน และขอโทษขอโพย พวกอเล็กและเพนกวินก็ต้องหนีเช่นกัน แต่ในขณะที่พวกเขาหนี เจ้าหน้าที่มอนติคาโลก็สั่งปิดประตูทั้งหมด และโทรแจ้งเจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์ให้มาจัดการกับพวกเขา พวกเขาติดอยู่ภายในไม่สามารถออกไปได้ เพราะประตูถูกปิดไว้ทั้งหมด กอเรีย อาสาตัวเองวิ่งชนประตูสุดแรง แต่ก็ไม่สามารถผ่านไปได้ เพนกวินเรียกรถสุดเจ๋งมาช่วย จากนั้นพวกเขาก็ขับรถทะลุออกมา พวกเขาสามารถหนีออกมาจากมอนติคาโลได้ แต่ขับหนีออกมาได้ไม่นาน ก็ถูกเจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์ขับมอเตอร์ไซค์ตามมา เพนกวินปล่อยพวงมาลัย และเข้าสู่โหมดจู่โจม ทำให้มาร์ตี้ต้องเข้าควบคุมพวงมาลัยแทน เพนกวินสั่งปล่อยน้ำมันปลาเพื่อสกัดเจ้าหน้าที่ไว้ แต่เจ๊ที่เป็นหัวหน้าเจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์กลับหลบหลีกมาได้อย่างเชี่ยวชาญเธอเก่งอย่างไม่น่าเชื่อสกิปเปอร์ผู้การเพนกวินจึงสั่งให้โควาสกี้หาข้อมูลของเธอ จึงได้รู้ว่าเธอคือผู้กองดูบัว และประวัติของเธอไม่มีการทำงานพลาด ดูบัวนั้นสามารถขับตามมาได้ทันเธอกระโดดเกาะท้ายรถและปีนขึ้นมาบนหลังคา พวกเพนกวินตัดสินใจใช้ไม้เด็ด ระเบิดปฏิกรณ์นิวเคลียร์ ซึ่งมันทำให้รถของพวกเขานั้นพุ่งไปด้วยความเร็วสูงดูบัวที่เกาะอยู่บนหลังคาจึงปลิวตกลงไป มาร์ตี้พยายามเหยียบเบรกเพื่อชะลอความเร็ว แต่เบรกไม่ทำงานทำให้รถของพวกเขานั้นเหินขึ้นไปอยู่บนตึก จากนั้นไม่นาน ลิงก็ขับเครื่องบินมาช่วย ขณะที่พวกเขากำลังจะปีนบันไดลิงขึ้นไปบนเครื่อง ผู้กองดูบัวก็ขับมอเตอร์ไซค์กระโดดข้ามตึกมาหาพวกอเล็ก พวกเขาพยายามยิงปืนกล้วยรัวใส่ดูบัว แต่ก็ทำได้แค่ถ่วงเวลาเท่านั้น ไม่สามารถทำอะไรเธอได้เลย
ดูบัวใช้บ่วงคล้องคอมาร์ตี้ก่อนที่เครื่องบินจะออกไป
เธอจับเชือกไว้ไม่ยอมปล่อย คิงจูเลียนจึงสั่งให้มอสลงไปจัดการทำให้อเล็กนั้นสามารถหาจังหวะตัดเชือกสลัดดูบัวออกไปได้ ดูบัวตกลงมาในสระน้ำและเธอก็พูดขึ้นมาว่าเก่งมากราชสีห์ แต่เกมยังไม่จบ ซึ่งแน่นอนว่าหลังจากนี้เธอต้องตามล่าพวกอเล็กต่อแน่นอนพวกเขาดีใจหลังจากสลัดดูบัวและได้ขึ้นเครื่องบิน พวกเขาหวังว่าจะได้กลับบ้านแต่หลังจากดีใจได้ไม่นานพวกเขาก็ได้ทราบข่าวร้ายว่าฟันเฟืองหลักนั้นหยุดทำงาน หลังจากนั้นเครื่องก็ตกซึ่งครั้งนี้พวกเขาไม่สามารถซ่อมเครื่องบินได้อีกแล้วพวกลิงที่เป็นแรงงานจากแอฟริกาก็หนีไปจนหมด ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ก็จะเข้ามาดูที่เกิดเหตุ
พวกอเล็กจึงต้องรีบหนี พวกเขาไปเจอเสือตัวหนึ่งอยู่บนขบวนรถไฟอเล็กจึงบอกกับเสือว่า ขออยู่ที่นี่ด้วยสักพักได้ไหมขอแอบจนกว่าคนจะไป เสือตัวนั้นคือวิทาลี วิทาลีไม่ยอมให้พวกเขาขึ้นไปด้วย วิทาลีบอกกับอเล็กว่าขบวนนี้สำหรับดาราละครสัตว์เท่านั้นสเตฟานโนพยายามเกลี้ยกล่อมวิทาลี ให้รับพวกอเล็กไปด้วย เมื่อขบวนรถไฟเริ่มออกตัวอเล็กจึงตัดสินใจบอกพวกเขาไปว่า พวกเราก็เป็นดาราละครสัตว์เหมือนกันวิทาลีจึงตัดสินใจให้พวกเขาขึ้นมาด้วยสเตฟานโนนั้นถามว่าพวกอเล็กมาจากไหนอเล็กจึงบอกว่ามาจากอเมริกาสเตฟานโนจึงพูดว่า พวกเราก็อาจจะได้ไปแสดงที่อเมริกา หากโชว์การแสดงของพวกเรานั้นเข้าตาผู้จัดที่ลอนดอน ก็จะสามารถไปทัวร์อเมริกาได้เมื่ออเล็กได้ยินแบบนั้นจึงขอติดไปกับคณะละครสัตว์ด้วยแต่วิทาลีรู้สึกไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นักวิทาลีนั้นบอกกับอเล็กว่าเจ้าของละครสัตว์คงไม่รับพวกแกร่วมขบวนไปด้วยหรอกแก๊งเพนกวินใช้เลื่อยตัดหลังคา และโผล่เข้ามาในขบวน และสกิปเปอร์ก็พูดกับวิทาลีว่า มันก็ไม่แน่หรอก ถ้าเจ้าของกับพวกที่ขอร่วมขบวนไปด้วยเป็นพวกเดียวกัน เพนกวินใช้เงินและทองสั่งให้ลิงนั้นไปซื้อคณะละครสัตว์เป็นของตัวเอง พวกเจ้าของคณะละครสัตว์จึงยกคณะให้และขับรถจากไป พวกเขามุ่งหน้าต่อไปที่โรม ผู้กองดูบัวพยายามดมกลิ่นและตามหาอเล็ก อเล็กนั้นเป็นเป้าหมายของดูบัว เพราะดูบัวต้องการตัดหัวสิงโตไปประดับในห้องของเธอ ดูบัวนั้นจมูกดีมาก การดมกลิ่นของเธอทำให้เธอทราบว่า พวกอเล็กนั้นไปกับคณะละครสัตว์ ดูบัวขึ้นรถไฟอีกขบวนเพื่อตามพวกอเล็กไป พวกอเล็กกับคณะละครสัตว์ ต้องแสดงโชว์ที่โคลอสเซียม สเตฟานโนพยายามตามหาซอนย่าแต่ก็ไม่เจอ เพราะซอนย่านั้นไม่อยู่ที่นี่ ตอนนี้ซอนย่า อยู่ที่นครวาติกันกับคิงจูเลียน คิงจูเลียนนั้นตกหลุมรักซอนย่า เขาจึงพาซอนย่าไปเที่ยว และคิงจูเลียน มอบแหวนที่ขโมยมาให้กับซอนย่า ในระหว่างที่เธอปั่นจักรยาน ซอนย่าตกบันได ทำให้จักรยานของซอนย่านั้นพัง ซอนย่าเหลือบไปเห็นมอเตอร์ไซค์ คิงจูเลียนกับซอนย่าจึงเข้าไปเอามอเตอร์ไซค์และใช้แหวนแลกมอเตอร์ไซค์คันนี้มา จากนั้นไม่นานเจ้าของร้านก็โดนจับ เพราะแหวนวงนั้นเป็นแหวนที่ถูกขโมยมา พวกคณะละครสัตว์เริ่มแสดงโชว์ ซึ่งมันเริ่มได้ไม่ดีเท่าไหร่ การแสดงโชว์ของพวกเขานั้นค่อนข้างจะเละเทะ ผู้คนต่างไม่พอใจ จึงลุกออกจากที่นั่ง และเรียกร้องขอค่าตั๋วคืน พวกเขาทุกคนไม่มีทางเลือก จึงต้องวิ่งหนี ซึ่งระหว่างที่หนีพวกเขาก็สูญเสียเงินก้อนนั้นไป พวกเขาสามารถหนีไปได้สำเร็จ แต่ก็ไม่ได้เงินมาแม้แต่บาทเดียว ระหว่างที่ดูบัวกำลังตามหาพวกอเล็กที่โรม ก็ถูกตำรวจอิตาลีจับ เพราะเธอไปขโมยมอเตอร์ไซค์ของตำรวจอิตาลี แต่ด้วยความเก่งกาจของดูบัว เธอก็สามารถหนีออกจากคุกมาได้ ดูบัวสืบค้นข้อมูลจนได้รู้ว่าอเล็กคือสิงโตจากสวนสัตว์นิวยอร์กที่หายสาบสูญ ระหว่างที่เดินทางต่อ สเตฟานโน เรียกอเล็กไปคุยด้วย สเตฟานโนพาอเล็กมายังโบกี้ที่โชว์ผลงานเก่าๆ เพื่อบอกให้อเล็กรู้ว่าเมื่อก่อนพวกเขานั้นเคยเป็นเบอร์หนึ่ง วิทาลีก็เป็นดาราที่เจิดจรัสที่สุดเขาไร้ซึ่งความกลัว กระโจนลอดห่วงอย่างกับบินได้ วิทาลีโชว์ลอดห่วงที่เล็กลงเล็กลง จนแทบจะเป็นไปไม่ได้ แต่เขาก็สามารถทำได้ จนวิทาลีเริ่มใช้ห่วงเล็กลงเรื่อยๆ เล็กจนเท่าวงแหวน ซึ่งเขาไม่หยุดทำลายสถิติคึกคะนองจนเกินขีดจำกัด วิทาลีขอให้จุดไฟที่ห่วง สุดท้ายเขาก็ล้มเหลว ถูกไฟเผา เขาสูญเสียทุกสิ่ง รวมทั้งไฟในใจของเขาด้วย สเตฟานโนบอกกับอเล็กว่า วิทาลีคือแรงบันดาลใจของพวกเรา ฉะนั้นเมื่อวิทาลีมอด ทั้งคณะก็มอดไปด้วย เพราะฉะนั้นสเตฟานโนจึงขอให้อเล็กช่วยสอนละครสัตว์แบบใหม่ แบบอเมริกาโนสไตล์ จุดไฟคลั่งไคล้ใหม่ ทำโชว์ชุดใหม่ ให้กับคณะละครสัตว์ อเล็กก็คิดว่ามันอาจจะเป็นไปได้ อเล็กจึงกลับไปปรึกษาเพื่อนๆ พวกเขาตัดสินใจ จะทำโชว์ให้เข้าตาผู้จัด พวกเขาจะได้กลับบ้าน เมื่ออเล็กไปพูดกับชาวละครสัตว์ พวกเขาดูไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ เพราะเล่นแบบนี้มานานเป็นประเพณีไปแล้ว แต่พวกอเล็กก็สามารถเกลี้ยกล่อมละครสัตว์ได้ มีเพียงวิทาลีเท่านั้นที่ยังไม่ค่อยมีไฟเท่าไหร่ ผู้กองดูบัวกลับมาหาลูกน้องของเธอ เพื่อรวบรวมกำลังไปจับอเล็ก แต่ลูกน้องของเธอยังนอนรักษาตัวอยู่ แต่เธอก็สามารถทำให้ลูกน้องนั้นลุกขึ้นมาได้ พวกอเล็กกับละครสัตว์ พยายามคิดโชว์ใหม่ๆ เพื่อไปแสดงที่ลอนดอน ซึ่งถ้ามันเข้าตาผู้จัด พวกเขาก็อาจจะได้ไปโชว์ที่นิวยอร์ก พวกอเล็กก็จะได้กลับบ้าน มาร์ตี้กับสเตฟานโนยัดตัวเองเข้าไปในปืนใหญ่เพื่อเป็นลูกกระสุน เมลแมนกับกอเลียเต้นรำกันบนเชือกเส้นเดียว ส่วนอเล็กนั้นต้องสอนเจียโชว์ผาดโผน ซึ่งอเล็กไม่เคยโชว์ผาดโผนมาก่อน แต่เขาก็ต้องสอนเจีย พออเล็กบอกกับพวกละครสัตว์ว่าเขาก็เป็นดาราละครสัตว์เช่นกัน ถึงแม้อเล็กจะไม่เคยโชว์ผาดโผนมาก่อน แต่เขากับเจียก็เล่นเข้าขาก็ได้ดี สกิปเปอร์เข้ามากระซิบบอกกับอเล็กว่าเกิดเรื่องใหญ่แล้ว เขาเห็นดูบัวกับลูกน้องกำลังดมกลิ่นตามมา อเล็กจึงตัดสินใจรีบเดินทางต่อ แม้จะยังซ้อมไม่เสร็จดีนัก วิทาลีเปิดดูตู้ที่มีห่วงที่เขาเคยใช้แสดง แต่เขาก็ยังรู้สึกผวากับเหตุการณ์ตอนนั้นอยู่ เมื่อมาถึงลอนดอน เพนกวินพยายามมองหาผู้จัด เมื่อมองหาผู้จัดเจอ เขาก็แจ้งไปให้อเล็กทราบ อเล็กจึงบอกกับแก๊งเพนกวินว่าให้จับตามองหาดูบูไว้ ให้เฝ้าระวังตลอดเวลา วิทาลีนั้นบอกกับทุกคนว่าเขาจะเลิกเล่น อเล็กจึงพยายามไปเกลี้ยกล่อม วิทาลีบอกกับอเล็กว่าการแสดงของฉันมันเป็นไปไม่ได้หรอก อเล็กจึงบอกกับวิทาลีว่าก็เพราะมันเป็นไปไม่ได้ไงล่ะ คนถึงอยากจะดู วิทาลีเมื่อได้ยินแบบนั้น เขาจึงจำได้ว่า ตัวเขานั้นก็เคยคิดแบบนั้น ก็เพราะมันเป็นไปไม่ได้ไงล่ะ ฉันถึงอยากจะทำ ในครั้งนี้ อเล็กจึงแนะนำวิทาลีให้ใช้แชมพูกับครีมนวด แทนที่จะใช้น้ำมันมะกอกทาตัว เขาจะได้ไม่โดนไฟเผาอีก วิทาลีแสดงโชว์เปิดตัวให้กับคณะละครสัตว์ เขาแสดงโชว์ด้วยห่วงเล็กเท่าวงแหวน แถมจุดไฟอีกเช่นเคย ครั้งนี้เขาวิ่งสุดแรง ตีลังกาและหมุนตัว ในที่สุดเขาก็รอดห่วงนั้นไปได้ จากนั้นสัตว์ตัวอื่นก็ขึ้นแสดงตามลำดับ โชว์ของพวกเขาครั้งนี้ราบรื่นไปด้วยดี และถูกใจผู้จัดเป็นอย่างมาก ทำให้พวกเขาได้ไปทัวร์ที่อเมริกา ระหว่างที่พวกเขากำลังดีใจ ดูบัวก็เข้ามา พยายามจะจับอเล็ก เมื่อเพนกวินทราบข่าว จึงรีบเข้ามาจู่โจมดูบัวและลูกน้อง ดูบัวกับลูกน้องถูกปืนใหญ่ยิงออกไปข้างนอก เยี่ยมมากพลทหาร พวกละครสัตว์ได้รู้ความจริงว่าพวกอเล็กไม่ได้มาจากคณะละครสัตว์ แต่มาจากสวนสัตว์ พวกคณะละครสัตว์ต่างรู้สึกผิดหวัง ที่ถูกพวกอเล็กหลอก หลังจากนั้น พวกอเล็กได้กลับไปที่นิวยอร์กดังที่หวัง พวกเขามาถึงหน้าประตูสวนสัตว์เซ็นทรัลพาร์ค แต่ก็ไม่ดีใจเท่าไหร่นัก กลับรู้สึกหดหู่ พวกอเล็กตัดสินใจที่จะกลับมาหาคณะละครสัตว์ แต่พวกเขายังไม่ทันได้ไปไหน ก็ถูกลูกดอกยาสลบ คิงจูเลียนก็ถูกยิงเช่นกัน แต่เขาก็เดินไปหาคณะละครสัตว์ และสลบลง ทำให้คณะละครสัตว์ได้ทราบว่าพวกอเล็กกำลังมีอันตราย ดูบัวนั้นกำลังจะตัดหัวอเล็ก แต่เจ้าหน้าที่สวนสัตว์ก็มาเห็นพอดี เจ้าหน้าที่คิดว่าดูบัวพาพวกอเล็กกลับมาที่สวนสัตว์ ในคืนนั้น สวนสัตว์เซ็นทรัลพาร์คจัดงานเลี้ยงต้อนรับพวกอเล็ก และมอบรางวัลให้กับดูบัว แต่ดูบัวเมื่อได้รางวัล เธอฉีกรางวัลนั้นทิ้ง และเธอพยายามจะฆ่าอเล็ก แต่เจียก็มาช่วยอเล็กไว้ได้ทัน คณะละครสัตว์ลอยฟ้า มาช่วยอเล็ก มาร์ตี้ เมลแมน และกอเรีย พวกเขาสามารถขึ้นไปบนละครสัตว์ลอยฟ้าได้ แต่สเตฟานโนเขาอยู่ข้างล่างเพียงคนเดียว และเขาพยายามจะหนี แต่ก็ถูกดูบัวจับไว้ได้ อเล็กจึงใช้กายกรรมผาดโผนมาช่วยสเตฟานโนไว้ อเล็กและดูบัวลอยอยู่กลางอากาศ อเล็กถูกดูบัวต่อยกลางอากาศและพยายามใช้เลื่อยตัดหัว แก๊งหมาที่ใช้รองเท้าติดไอพ่นมาช่วยอเล็กไว้ได้ และอเล็กจับดูบัวโยนไปสู่กรงของอเล็ก สุดท้าย อเล็กบอกกับคณะละครสัตว์ว่าพวกเขาตัดสินใจจะเดินทางไปกับคณะละครสัตว์ ดูบัวกับลูกน้องถูกจับใส่กล่องขึ้นไปบนเรือ และกำลังถูกส่งตัวไปที่เกาะ Madagascar จบบริบูรณ์